เอ๊ะ
อ่ะ
เอ๊ะอะ อะ
โอ้ดิจิตอล
ระเบิดดิจิตอลตุ้ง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 ระเบิดดิจิตอล
ไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
ผิดปกติ ลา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  คุณพี่ทำอะไรอ่ะคุณพี่อย่าไปเดินอย่าไปโดนล้อนะเดี๋ยวมันจะขืนโอเคไหม คุณพี่ไปซ่อมจักรยานเหรอหรือว่าทำอะไรกำลังไล่มน ไล่มนใส่จักรยาน ไล่มนซาเซโมอามาซาเซโมอามาซาเซโม
เอากระโซเซโม เอากระสาเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เสกก็จะไม่ไม่ใช่เอากระซองเซโมเอากระซองเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย
คุณลุงน่าหิวมาก น่าหิวเหมือนป้าเลย
เฮ้ย
โอ้ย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 เราเราต้องขึ้นที่สูงใช่ไหม เอากระโดดไม่ได้ด้วย
น้ำท่วม
น้ำท่วมช่วยด้วยเฮ้ยน้ำท่วมมาทุกคน
น้ำท่วมไม่ใช่น้ำส้วม
<laughs> นี่มันผิดปกติ ไม่ต้องเล่นให้กลัวอย่างใครเขา จงเล่นเอาให้มันฮาเท่านั้นพอ ถ้าเขาหวังเขาไปเขาเขาเดินมาถ้ายองไปได้ยาแล้วขึ้นลงแล้วยองแล้วยา
ไป
อยากกินน้ำลำไยน้ำลำไยไหลย้อยรสยาคุยตานีไปหลีเหี่ยวอะไรเหี่ยวนี่เหี่ยวรสยา ฟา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 ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้าฟา